สวัสดีครับ วันนี้มีหลวงพ่อเงินมาให้ชมอีกหนึ่งองค์นะครับ เพิ่งเช่ามาเมื่อเช้านะครับ เป็นหลวงพ่อเงิน อยู่ในกรอบเงินนะครับ อยู่ในกรอบเงิน เลี่ยมเงินนะครับ เนื้อนะครับ เนื้อมีความเก่านะครับ มีรอย ก็หล่ออาจจะไม่สมบูรณ์มากนะครับ มีเม็ด หินเม็ดกรวด พิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ใส่กรอบเงินมานะครับ <coughs> อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังครับก็จะมี ถ้าจะเห็น <coughs> รอยตะไบด้านหลังนะครับ เห็นรอยตะไบไหมครับ รอยตะไบด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ แต่ไม่เห็นก้นเนาะเพราะเขาเลี่ยมมา แต่โดยเนื้อหาสาระแล้วก็เก่า อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในกรอบมันเป็นเงา นะครับ ก็มีรอยหล่อไม่เต็มแถวหน้านิดนึงทั้งแขนหน่อยนึงก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ส่วน เก๊แท้ยังไงนะครับ ก็ต้องศึกษาดูอีกรอบหนึ่งต้องหาผู้รู้นะครับ แต่ตัวแล้ว ชอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ